ตัว
ใช่โอ้ กอง
ฝั่ง
กองอย่างกับ
ให้ไปดู
อย่างกับงู
ฝั่งไหนก็ได้
ร้องอย่างกับงูเห่า
วง โป๊สนี้ยืดโป๊สเอียง
อันนี้ของน้อง
ช้าๆตัว
อือหือ
บ้าที่หมดเลยปะบ้าที่หมดเลย
อย่าสั่นเยอะ
อือหือลก
กระจกนี้ถอน
ปัดกับ
ปลา
บ้า
คนลุกมาก
ขาซ้ายปุ๊บ ยก
ปัดแล้วก็บ้าที่หมดเลย
เอียง
แบบนี้เลย
แล้วจะ
ลง
แบบนี้
ปัดได้ทำไม
ตึก
มันสวยแล้วก็จับ
แต่งใหม่เลย
นอน
ไปแล้ว
แต่งใหม่เลยจัดใหม่เลยเหรอ
นอน เทพ พระนม
ยังโป๊อยู่เลยอ่ะ
ประผม เลยเพียงกลับมานิดนึง
เอาเรื่องเหมือนกันเนี่ย
อง สี่ ห้า
เอา อย่าแย่งอย่าแย่ง
ต่อ
อย่าเล่นเลย
ตั้งเข่าซ้ายสร้อย
อย่าแย่งอย่าแย่ง
อันนี้แหละยืนขึ้นก่อนมา ว่า เออ
น้อง
เก้า
สวยมากทุกคน ของน้องของผู้ชายแดง
เชิญ ฉี่ช้าๆน้อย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  น้อยน้อย น้อย วางนะ กอดวาง
ต้อง
ก้าวขวา
อันนี้เป็นกระจกอันนี้เป็น
หนึ่ง
โอ้โห
สอง
ต้องนั่งต้องนั่งต้องนั่งเลยเผื่อเพื่อนด้วย
สาม สี่และ
ด้วย
ห้ายืดถอยมาข้างหลังเหมือนเดิมจีบตรงหลัง
อันนี้เป็นพิกเจอ
ยกขาซ้ายปุ๊บ
อะไรสักอย่าง
วง
ก็
เป็น
อยู่ตรงนี้
จีบ ยืด
อันนี้คือเป็นรูปภาพตั้งที่ตั้งรูปภาพไว้
เดี่ยวขาปุ๊บ ยืดค่อยหมุนอันนี้
แล้วก็กับขนมแค่นี้
โบกยก
ขนมแล้วก็
ยืดขึ้นลง
สาย
อะไรในห้องน้ำมีขนมอะไรบ้าง
ขึ้น ลง ขึ้นลงหันหน้า
ฮะ
ห้องน้ำไม่มีขนม
จีบจีบปุ๊บ
จริงด้วยลืมเลย
ยกขาไปด้านหลังกระดก
อันนี้มันต้องอันนี้ที่ตั้งขนมไว้
น้อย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 เหมือนเดิมท่าเดิมอันนี้น้อย
และนี่คือที่หนังสือพิมพ์อันนี้หนังสือพิมพ์
น้อยน้อยดีน้อย
อะไรจะวาง
น้อยน้อย
ไว้ไหนด้วย
จบแล้ว
วางแจกันดอกไม้
แล้วก็วางลง